เราก็สามารถจะเริ่มจาก เป็นภาพบัตรภาพได้นะคะ ไม่ทราบที่โรงเรียนจะทำบ้างหรือเปล่า อยากแนะนำให้ทำก่อนจะเป็นถึงหนังสือนิทานควรจะเป็นบัตรภาพก่อนนะคะ บัตรภาพเป็น ภาพลายเส้นที่สีทึบนะคะ อาจจะไม่เวลาน้อยก็จะ ก็จะขออนุญาต แนะนำว่าอันนี้พอดีตอนที่ตัวเองไปทำวิจัยกับครอบครัวของคนอเมริกัน แปดสิบ ครอบครัวตอนทำปริญญาเอกอะค่ะ ก็จะพบทุกบ้านเลย หรือแม้กระทั่งศูนย์พัฒนาเด็กสถานรับเลี้ยงเด็กจะทำบัตรภาพ ซึ่งบัตรภาพเนี่ยเราทำทีละภาพทีละภาพ ต่อไปมันก็จะเป็นอะไรคะ เรื่องราวในนิทานนะคะ ถ้าเราเริ่มจากภาพก่อน แต่ว่าภาพสำหรับเด็กอายุต่ำกว่า สาม ปี ต้องเป็นภาพลายเส้นสีทึบ สีทึบก่อน เพราะว่าเด็กก็จะยังไม่รู้โครง พออายุ สาม ปีขึ้นไป ในหนังสือนิทานที่เราเลือกก็อาจจะเป็นภาพที่มีลายเส้นที่เป็นโครง โดยที่ไม่จำเป็นต้องลงสีทึบก็ได้นะคะมันวิธีเลือกหนังสือนิทานเราก็จะเริ่มจาก ดู ความสามารถตามวัยของเขานะคะ ดูในลักษณะของ ภาพภาพที่วาดนะคะ ถ้าเป็นเด็กเล็กๆก็เป็นภาพของจริง แล้วก็ภาพที่เหมือนของจริง แล้วก็อาจจะเป็นภาพลายเส้นในช่วง สามถึงหก ปีนะคะ แต่สิ่งสำคัญของการเลือกก็คือโปรดเลือกภาพที่เราเห็นหน้าตาของภาพนั้นด้วยนะคะ ออยากจะให้เห็นภาพหนึ่ง ส่วนใหญ่หนังสือนิทานที่ฉันก็จะมีของของพี่ปองเป็นส่วนใหญ่นะคะ แต่ว่า อยากจะให้เราเลือกภาพที่ ที่เรามองเห็นหน้าตาของภาพนั้นๆน่ะนะคะ เดี๋ยวนะคะแวบหนึ่ง นี่อันนี้ พอดีไม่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 ได้มีโอกาสให้เราเห็น แต่เดี๋ยวมาดูได้นะคะ หรือไปดูเล่มอื่นๆก็ได้ ขอให้ภาพเนี่ยเขาใช้สีสันอ่อนโยน ละมุนละไมนะคะสำหรับหนังสือภาพอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ใบหน้าโปรดสังเกตใบหน้าตัวละครเป็นไงคะ มีชีวิตชีวาอ๋อมีรอยยิ้ม จะมาเล่าให้ฟังสักนิดไหมครับ เดี๋ยวให้ตอนจบนะ ตอนจบ ตอนจบคุณป้าให้หนึ่งนาทีนะ เพราะคุณป้าหมดเวลาแล้วนะคะ ภาพเนี้ยค่ะ จะชอบมากเลย อันนี้ ชื่อเรื่องว่าจ๊ะเอ๋นะคะ แล้วก็เหมาะสำหรับเด็กต่ำกว่า สาม ปีนะคะ แต่ว่าละครแต่ละตัวเนี้ยก็จะสดชื่นแจ่มใสเมื่อกี้เราเห็นภาพอันนั้นเป็นภาพเดียวๆ แต่อันนี้ภาพเข้ามาผูกเป็นภาพเคลื่อนไหวละนะคะงั้นถ้าเกิดว่าเราเริ่มจากภาพเดียวๆมาสู่ภาพเคลื่อนไหว พอเราไปถึงภาพของเด็ก สามถึงหก ปี เราก็จะเลือกที่เป็นเรื่องราวจินตนาการละไม่เอาเป็นเรื่องใกล้ตัวแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กก็จะเริ่มขยับจากเรื่องที่ง่ายๆคำพูดที่เป็นคำคล้องจองมาสู่เรื่องที่เป็นเรื่องราวนะคะฉันเคยไปที่จังหวัดหนึ่งคุณครูมาอ่านนิทานให้ให้ฟังอ่านนิทานของเด็กๆเนี่ย บางครั้งเนี่ย เรา จะต้องใส่ฟีลลิ่งความมีชีวิตชีวาเดี๋ยวน้องเขาคงแนะนำนะคะเราต้องฟังให้มันตื่นเต้นไม่ใช่เราอ่านกาละครั้งหนึ่งนานมาแล้วเจ้าชายแห่งความมืดแอบหลงรักดอกไม้บนโลกเป็นไงคะ หลับไม่สนุกเลยเนาะเราก็ต้องกาละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว เจ้าชายแห่งความมืด มืด เจ้าชายแห่งความมืด แอบหลงรัก ดอกไม้บนโลกอาจจะทำท่าทางแล้วเด็กๆเป็นไงคะ เราจะเห็นตาเขาเป็นไงเลย จ้องแล้วก็แบบมีสมาธิอย่างยิ่งเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณครูต้อง แปลงโฉมเป็นตัวละครในนิทานด้วยนะคะถ้าไม่ใส่ ความมีชีวิตชีวาเด็กๆก็ แบบเป็นไงคะหลับหมดไม่ไหวนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้สิ่งสำคัญเมื่อกี้ที่อาจารย์บอกดีมากๆเลยก่อนจะอ่านนิทานให้เด็กฟังต้องทำไมก่อน ต้องอ่านมาก่อนนะคะดิฉันเคยมีประสบการณ์นี้แล้วค่ะวันหนึ่งอ่ะไม่ทันได้อ่านเลย ยุ่งมากเลยกะว่าจะมาดำน้ำทีเดียว พอนั่งลงนะแค่หน้าแรกอ่านดีนะคะด้านหน้าอื่นๆก็ดำน้ำไปเรื่อยๆเดี๋ยวเด็กคนนั้นก็ลุกเดี๋ยวคนนี้ก็ดึงผมเพื่อนเดี๋ยวคนนี้ก็เอ่ออะไรคะขยุกขยิกปรากฏว่า เรารู้ในบัดดลเลยว่า ถ้าเราไม่เตรียมมาเกิดอะไรขึ้นคะ เด็กเขาจับกระแสเราได้เขารู้ว่าเราอ่ะหวั่นไหวอยู่ภายในแล้วเขาก็เลยหวั่นไหวไปด้วยอารมณ์เขาก็เลยไม่มั่นคงไปด้วยเพราะฉะนั้นคุณครูต้องเตรียมมาอย่างดีนะคะแต่ขณะที่ทำเนี่ยเห็นว่าสำคัญมากเลยเดี๋ยวนี้เราไม่เราไม่อ่านอย่างเดียวแล้วนะคะ เราเล่านิทานแบบ ให้เด็กๆมีส่วนร่วมเรียกว่าเป็นกระบวนการเรียนรู้แบบมีส่วนร่วมเริ่มตั้งแต่วัยอนุบาลเลยเพราะว่าเด็กๆบางคนเราไม่ต้องทุกคนเด็กๆบางคนเนี่ยเราเห็นแววนะคะเราอาจจะให้ผลัดกันนะคะว่าวันนี้จะให้คนนี้ออกมาเป็นตัวละครเป็นตัวแสดงผลัดกันหมุนเวียนกันได้นะคะ อันสิ่งนี้เองเอ่อต้องจำเป็นมากๆเลยนะคะว่าเราจะต้องเอ่อในการสร้างนิสัยรักการอ่านเนี่ยสิ่งนี้มันเชื่อมโยงอันนี้ก็จะเห็นจากตัวอย่างของหลานให้หลาน เล่านิทานให้ฟังตั้งแต่เล็กๆอะค่ะเขาก็จะเป็นคนที่สนใจเรื่องของหนังสือนะคะแล้วก็เวลาซื้อหนังสือเดี๋ยวนี้ไปซื้อเองให้ถามบอกเหตุผลเขาจะมีการเปิดดูราคาดูเนื้อหาเนื้อเรื่องแล้วก็มีการทำ journal ของเขาเองนะคะฉันว่าการปลูกฝังเรื่องนี้สำคัญที่สุดเลยนะคะเพราะฉะนั้นก็น้องมาพยักหน้าแล้วว่าหมดเวลาแล้วนะคะโลกในอนาคตของเด็กเนี่ย มันจะเป็นโลกที่เต็มไปด้วยความสงบสุขไม่ได้เลยถ้าเราไม่ เปิดโอกาสให้เขาบอกสิ่งที่เขาต้องการให้กับเราและเราใช้ สิ่งเหล่านี้ค่ะไม่ว่าจะเป็นนิทานเรื่องเสียงเพลงเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยเสริมที่ทำให้เราเนี่ยเข้าใจเขาแล้วเขาก็เข้าใจเราด้วยนะคะก็อยากขออนุญาตจบแล้วก็ฝากไว้นิดนึงนะคะว่า ความนิ่ง ของจิตใจเนี่ยแหละค่ะ ที่มันจะนำมาซึ่งความสุขของชีวิตของเราได้ถ้าเกิดว่าเราจะเล่านิทานให้เด็กฟังแต่ใน หัวใจของเราปั่นป่วน มีแต่เรื่องร้ายๆหรือมีแต่เรื่องที่ไม่ดีแล้วเราก็ไม่สามารถขจัดสิ่งเหล่านั้นได้เราก็จะไม่สามารถส่งผ่านสิ่งดีๆไปกับสื่อการเรียนรู้ที่เราจะให้เด็กๆนั้นได้ประสบการณ์ตรงจากสิ่งนั้นได้นะคะ
ขอบขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณนะคะ รองศาสตราจารย์ดรจิตตินันท์เตชะคุปต์นะคะ ที่วันนี้นะคะสละเวลามาเป็นวิทยากรให้กับเรานะคะ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับอาจารย์อีกครั้งหนึ่งค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ก็สำหรับเวลาของเราในโครงการเล่านิทานอ่านหนังสือสานนิสัยรักการอ่านในเด็กปฐมวัยในวันนี้นะคะ ก็หมดลงเพียงเท่านี้นะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่มาร่วมกิจกรรมในโครงการของเรานะคะ รวมไปถึงขอขอบคุณ TK Park ด้วยที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการจัดกิจกรรมนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ